โอ้ย ฝนมาแล้ว
มาแล้ว
แย่แล้ว แย่แล้ว
ทันไม่ทันเนาะ
ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว รินมาแล้วครับ
แล้วรีบหนีฝนครับ ฝนครับ
ฝนก็ตกอีก โอ้ย คันนี้ใส่น้อยโพด ต้องใส่อีก เจ้ายักษ์ ไม่ไหวแล้วครับ ฝนมาแรง ฝนมาแรง ฝนมาหนัก
เอ๊ะ ไม่น่ามาเลยเนี่ย เข้าแล้ว
จัดหนักมาแล้วฝน อู้ เซ็งเลยแบบนี้ แต่ทันไหมเจ้ายักษ์ ทันไหมเนี่ย ฮะ ทันอยู่เนาะ ต้องรีบเร่งมือแล้วจารย์ชู เร่งมือหน่อย เร่งมือหน่อย มันจะไม่ทันเอา แต่ก็มาโปรยๆ นะครับ รินๆ แต่ไม่ถึงว่าตกหนัก นี่ครับ ผู้รับเหมารายย่อยก่อน รายย่อยมาอยู่ก่อน ผู้รับเหมารายย่อยมา รายใหญ่ยังไม่มา เอ้ย ไปปักตะไคร้ไป <laughs> โอ้ย หายแล้ว ฝนไม่มาแล้ว ต้องให้วัยรุ่นไปปักตะไคร้ครับ โอ้ ฝนเริ่มมาหนักแล้ว อ้าว เฮ้ย โอ้ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่มีปัญหา
แจ๋วแจ๋ว
แจ๋วเลย ไปได้ ไปได้ สบายเลย
ต้องเหยียบคันเร่ง
เออ
ต้องเหยียบคันเร่ง
แรงเลยเนาะ ให้จานชูทำงานกลางฝนไป
<laughs>
ตลก ตลกไหม
ไม่ตลก
เออ ไม่ตลก <laughs> ไหนขนมอ่ะ
อ๋อเจนี่ไปแล้วดิ
ฮะ ไปไหนอ่ะ จานชูทำงานกลางสายฝนเลย
นู่เอาขนมไปด้วยแล้ววะหนู
เออ น่าจะใช่เลย พลาดแล้ว โดนขโมยขนมวัยรุ่นไปหมดแล้ว
โอ้ พูดแต่อร่อยจริง
ใช่ไหม
อร่อย
ฝนมาแค่นี้มีปัญหาอะไรไหมครับเท่าแก่
ไม่มีปัญหา
มีปัญหา
วิ่งได้สบายสบาย
วิ่งได้สบายเลยเนาะ
อย่าเห็นไหมสมแล้ว จะขายล้านหนึ่งผมต่อให้เหลือ400,000รถนั้นน่ะ
<laughs> ใช่บ่
ขึ้นแค่นี้ยังไม่ไหว
<laughs>
ไม่ได้ไม่ได้
คันไหน
ฮะ
คันไหน
รถของน้องนนท์น่ะ
<laughs>
มาขาวอ่ะโอ้
เซ็งเลยใช่ไหม
ไม่ใช่อะไรหรอกหนักไฟ
อืม
อยู่บนหัวหนักไง
<laughs>
ไปนู่นเห็นไหมนั่นน่ะไปไปแล้วอ่ะ
หายเลย
หายเลย
ต้อมหมอความมาแล้ว
โอ้ไม่เห็นรถคันนี้โชว์ประสิทธิภาพเลยเนี่ย210ด้วยใช่ไหม
ใช่
ไปแล้วนี่เห็นไหมนี่สว่างแล้วนี่
เออ เอ็งปักตะไคร้บ่ตะกี้น่ะ
ฮะ
ปักตะไคร้บ่
ก็ผมก็บอกว่าให้ไล่ไปผมก็ไล่ไปแล้วเนาะ
อ๋อ ไล่ไปเลย สบายเลย ต้มหมอความ
ฝนไปแล้วเห็นไหมนี่สว่างเลยนี่
เออ
โอ้
<laughs> เซ็งเลยเนาะวัยรุ่นเนาะ
เก่งเก่งจริง
<laughs> จัดหนักจัดเต็มเลย ลื่นไหมวัยรุ่นขึ้นได้ไหมนี่
ไม่ลื่น
ไม่ลื่นเหรอ
ก็ธรรมดา ธรรมดาค่ะ มันแค่นิดๆหน่อยๆแค่เม็ดเล็กๆเองเม็ดฝน
ไม่มีปัญหาเนาะ
ไม่มีปัญหา น่าจะติดตั้งแต่รถ คันนั้นแล้วติด เห็นไหมอ่ะ น้องนนท์ว่าจะขายรถคันนั้นล้านหนึ่ง ผมต่อให้เหลือ400,000สมราคาจริง ต่อให้เหลือ400,000เลย
ขายไหมล่ะ ขายไหมล่ะ
รถมาขาวน่ะ
ขายไหม
ไม่ขาย ไม่กล้าเสี่ยงไง ดูขนาดขึ้นตรงนี้ยังขึ้นไม่ไหวเลย รถคันอื่น คันเล็กๆไม่แต่งอะไรมากไม่ใช่อะไรหรอกรถนั้นหนักสปอตไลท์บนหัว ต้องให้ไปถอดออก มันถึงจะได้โล่งๆรถคนอื่นโล่งๆเห็นไหมขึ้นได้หมด
ใช่ไหม คันนี้ขึ้นได้ไหมเนี่ย
คันนี้ก็ขึ้นได้สบายคันนี้
ไฟไม่เยอะเนาะ
โล่งเลย โอ้ เห็นไหม สบายรถเนี่ย
อ้าวไหนว่าขึ้นได้ไหนว่าขึ้นได้วัยรุ่นมั่วแล้วเองนี่
ไม่ใช่ติดอันนี้เลยบ่
โอ้ ไม่ได้แล้วนี่
อ๋อ
ต้องโดนดันตูดอีกแล้วนี่
เดี๋ยว
โอ้
นานเลย
เสียดายอีกแล้ว
เสียดาย
เดี๋ยวไปรุ่นกัมพูชานั่งหัวเราะเยอะเยอะเรา
<laughs>
มาอีกแล้วนี่รถนี่
เดี๋ยวให้จานชูคุณฟังตรงนี้เลย
เออคุณฟังเลย
อาจารย์ชู อาจารย์ชูอันนี้ผมแล้ว
นั่งหัวเราะเยอะเย้ยทีมงานเหรอ
ไม่
เดี๋ยวให้จานชูคุณฟังเลย
ได้เยอะเย้ย
นะ
วันนี้ผมช่วยตั้งหลายคันแล้วนะนี่วันเนี้ย
ช่วยอะไร
เอ้าผมไปยืนเห็นไหมโบกฝนก็ไปแล้วแม่
จริงเหรอ
ใส่เยอะๆเลยรถคันนี้ต้องบอกให้ไปถอดสปอตไลท์ออกนั่นนี่ หนักสปอตไลท์อ่ะสปอตไลท์เยอะเกิน
นี่พูดภาษากัมพูชาให้ฟังหน่อยสิ
พูดไม่ได้
ฮะ
พูดไม่ได้
แล้ว
ก็พวก เพื่อนผมชอบเรียกวัยรุ่นกัมพูชา
โอ้
เขาว่าหน้าตาผมเหมือนคนกัมพูชาไง
ใช่ไหมไหนดูบัตรประชาชนหน่อยดิ
แต่เพราะ บัตรประชาชนนี้ครับนี่
มีไหม โอ้กระเป๋าโอ้
กระเป๋านี่
มีโซ่ห้อยไปด้วยเว้ย
มีฮอดระเบิดด้วยนะนี่
นี่บัตรประชาชนครับ
บัตรประชาชนผม
ร้องเพลงชาติไทยดูหน่อยดิ
บออย่ามาล้วงเดี๋ยวผิดลิขสิทธิ์เดี๋ยว
<laughs>
ร้องไม่ได้แล้วผิดลิขสิทธิ์อีก
มีลิขสิทธิ์ด้วยบ่เป็นชาตินะ
แสดงว่าเองร้องไม่เป็นนะเนี่ย เออไม่ใช่คนไทยเนี่ยร้องเพลงชาติไทยไม่เป็นเนี่ย
ไทย
ไหนลองดิ
คนเรามันก็ลืมบ้างแล้ว ใครจะไปจำได้ขนาดนั้นร้องตั้งแต่อนุบาลยันป.3 ป.4 โอ้ ไม่เลย
จะไปได้ไหม
ไปได้ไหม
ฮะ โอ้
รอบนี้ไปได้อะเดี๋ยว
<laughs> เออ
เดี๋ยว รอบนี้ไปได้อะ
เดี๋ยวเลยเนาะ
เดี๋ยวเลย เออ
เอ๋
ไอ้ยังเอาตัวยกล้อ โอ้เลยไอ้
อ่ะนี่ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ